ลูกใคร แอบขึ้นมานอนอยู่เนี่ย ฮะ ออกข้างนอกไหม ออกเปล่า ทำไมนอนแต่เช้า ไปไหมแม่เปิดประตูแล้วหนูออกไหม ทำไมวันนี้ง่วงจัด ฮะ ง่วงจัดจังเลยวันนี้ออกป่ะ ไปไหมแม่เปิดประตูให้แล้วนะเอาป่ะ ไปไหม ทำไมนอนเฉยอะไปป่ะ ไปไหม วันนี้ไม่กวนนะ แอบขึ้นมานอนข้างบน ไปเปล่าเปิดประตูให้แล้วนะ เอาไหม มันดื้อ ไม่ไปเหรอ ไม่เป็นเด็กดีออกเปล่า ออกไหม ไม่ออกเหรอ ไม่คิดจะออก ไปเปล่าแม่เปิดประตูให้แล้วนะ ถ้าไม่ออกตอนนี้ไม่ได้ออกนะ ไปไหม ไปออกไปก่อนแล้วค่อยมานอนต่อปะ เร็วลุก ไม่งั้นไม่พาออกนะถ้าหนูไม่ออกตอนนี้มาลุกปะไป ไปเร็วเดินไปเร็วเดิน เดินไปนู้นมาขวางทาง แดดบ่มีเมฆจักก้อนเลยมื้อนี้ แดดคักแดดแน่ สภาพแดดกรุงเทพ บ่มีเมฆเลยวันนี้ ดูท้องฟ้า ออกมาแล้วก็มานอนแมะ ไม่ใช่มานอนหลับตรงนี้นะ ชอบเล่นสายยาง เป็นหมาน้อย กิ้งไปกิ้งมา ให้เวลาไม่เกิน5 นาทีนะ หนูก็ต้องเข้าบ้านแล้วนะ แป๊บเดียวนะ อยู่นานไม่ได้ ไปเดินนี่ให้ออกมาแล้วก็เดินไม่ใช่มานั่งเกานั่งนี่อยู่นี่ไปเดินเล่น สักพักแล้วค่อยเข้าบ้าน เร็ว ลุกเดิน ไปดูนกนี่นะ เสียงอะไรอ่ะ <laughs> ตกใจเสียงรถเลยรถวิ่งอยู่กลางซอย รถวิ่งอยู่ในซอยตกใจสะดุ้ง สะดุ้งหูตั้งเลย หืม นกพิราบมันคางอื้ออื้อนกพิราบ จะขึ้นก็ขึ้นไปแม่ให้ขึ้นแป๊บหนึ่ง ขึ้น จะขึ้นก็แป๊บหนึ่ง ดูได้แป๊บหนึ่ง โหแดด แดดจ้ามากเลย มองหาคู่อริ <coughs> รู้ว่ากลัวเขาขึ้นมาก็มานั่งชะเง้อดูเขา ปะลุกปะลง <coughs> ลงแล้วปะ เกียดเฝ้าแล้วปะ หลายนาทีแล้วปะ ไปยัง ไปยัง หืม